ตอนนี้ก็ feedback ซีรีส์ก็ออกมาดีพอสมควรครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการเติบโตของปายด้วยใช่
อืม
ก็เป็น กัดซีรีส์เรื่องแรก
อืม
ตอนนี้ก็เดินทางสู่ EP ที่ 4 แล้ว
ที่สี่แล้วเป็นยังไงล่ะหนูเพื่อนเราจะได้เป็นยังไงบ้าง
ได้ดูป่ะได้ดูป่ะ ได้ดูป่ะ
ยังไงบ้าง
ได้ดูไหมได้ดูไหม
เขิน
ดูครับ
เป็นไงบ้างคุณหมอ
คือจริงๆอ่ะผมถามเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ได้ on air เนาะ
อ่าใช่
ก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ย เออก็จนซีรีส์มา on air ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจในตัวปายจริงๆผมภูมิใจในตัวปายในทุกๆเรื่องแหละ แต่อันเนี้ยคือผมภูมิใจมากๆ คือใครจะไปคิดว่าปายวันหนึ่งจะได้มาเล่นซีรีส์
อ่า
ปายวันหนึ่งเขาจะทำได้ ซีรีส์ได้ดีขนาดนี้
อืม
นั่นแหละก็ แต่ว่าเรื่องซีรีส์ ข้างในเนื้อซีรีส์มีจูบมีอะไรก็
เออ
อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เอาเป็นเรื่องเอาพูดได้เลยพูดได้เลยเราสามารถฟังรับฟังได้
เราดูแล้วเป็นยังไงบ้างเราดูแล้วเป็นยังไงบ้างอ้าวดูแล้วเป็นยังไงฟิ
อ่า
เขินไหม
นไหมเขินแทนไหม
ก็
เออ
โอ้ยถาม
เอาพูดดีๆพูดดีๆ
ก็ตอบบ้างเลยวะ
ตอนดูรู้สึกยังไงอะตอนดูรู้สึกยังไง
เออ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นอีก part ของการแสดงของปาย
อ่า
เอ
ที่ทำออกมาได้ดีมาก
บอกแฟนคลับว่าให้ดูในอีก part ของการแสดง
ดูใน part ของการแสดงนะครับผมมันก็รู้สึกว่าสมจริงดูดื่ม
ด้วย
สมจริงแปลว่าเราเคยเห็น
จริงเลยเหรอ
part นี้กับเพื่อนมาแล้วหรอแต่ดูบอกว่าสมจริง
เออ
ไอ้นี่ต้องการอะไรเนี่ย
จิกหมอนเลยไหมจิกหมอนเลยไหมดูแล้วแบบจิก
จริงหมอนไหม
หมอนไหมตอนดูแล้วจิกหมอนไหม
หมอนเลยไหม
ก็ผมเสียงหลงเลยว่ะ
ยังหายเลย
ก็ ตอบอะไรวะ
เออ
เอางี้ตอนดูเราแอบยิ้มไหมแบบอยู่ดีก็หน้าเรายิ้มออกมาเลยไหม
ซอยนะซอยนะ ยิ้มผมยิ้มอยู่แล้ว
เออ
ผมก็รู้สึกภูมิใจนั่นแหละดีใจ
อ่า
เออทำไมเธอเขิน
เขาเคยชื่นชมเราแบบนี้ไหมคะพี่ปาย
ชมตลอดครับอันนี้ถามไปเหรอ
เอาเหรอ
ใช่ แต่เขาคอยให้กำลังใจเราตลอดเลยใช่ตั้งแต่
เออ
เออ
วันแรกที่เราได้รับซีรีส์มาด้วย
เออ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็มี
ครับ
part ละครของเขาด้วย
มีครับ
นี่แหละนี่แหละ
วนกลับไปละครเขาด้วยก็ได้ครับ
นี่
วนมาครับ
ยังไงละครเธอยังไงละครเธอ
ละครผมอ่ะ
ช่องไหนนะ
ก็มีอยู่หอมกระจูบแต่ไม่เยอะเท่าเขา
เป็นยังไงล่ะ
จะได้
ส่วนมากอยู่ไหนส่วนมากอยู่ไหน
พูดแบบนี้คืออยากให้มันเยอะเหรอหรือยังไง บท
มันน้อยไปหรอขอเพิ่มไหม
อะไรครับ
ขอเพิ่มไหม
มันใกล้จบแล้วครับ เพิ่มไม่ได้แล้วครับ
ไม่ทันแล้วเหรอ
ครับ
พูดหน่อยให้ติดตามตอนจบยังไงบ้างเรื่องอะไร
อย่างของนุกนะครับเป็น part ละครเป็นละครนะครับ
เออ
ทางช่องวันนะครับ
อ่า
ฝากด้วยเร็วๆนี้แน่นอนชื่อละครว่าสิงโตลำซิ่ง
อ่า
ก็เป็นการเอาลำซิ่งมาผสมผสานกับการเชือดสิงโต
อ่า
มัน
เออ
น่าดูนะมันน่าดูมากคือยังไม่มีใครทำแล้วก็
อืม
หลายคนที่ได้ยินเมื่อกี้ชื่อเรื่องว่าสิงโตลำซิ่งแล้วก็เอาสิงโตมาเชือดใส่ลำซิ่งอ่ะจะเป็นยังไงวะจะเอามาเชือดยังไงวะอะไรเงี้ยต้องรอชมเลยต้องรอชมใช่ครับ
อืม จีนกับอีสาน เออ
เร็วๆนี้แน่นอน
แต่มีจูบแน่นอนมีจูบ
อยู่กับสิงโต
จูบขาสิงโต
เออจุฬาจิงโตมีโอเค
แล้วซีนแบบใหม่
ต้องการสิงโต
เราก็ฝากบ้างพี่ปาย
ปลายฝากบ้าง
ช่องไหนช่องไหนอะไรยังไงบอกเลยบอกเลย
เออเหลือแต่ตอน
ก็ขอไปนะครับก็ฝากซีรีส์ B•Friend เจตนาไม่ลืมด้วยนะครับ
อ่า
ทางช่อง 9 กด 30 นะครับ
อ่า
on air ทุกวันเสาร์5ทุ่มครับผม
อ่า นี่เขาไปกันทุกช่องนะเขาไปทุกช่องเขาไปทุกช่อง
เออ ก็ไปทุกช่องก็ไปทุกช่องเออเลิศเลิศ
ไปทุกช่องครับจริงๆครับ
เออ